สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยใน ICN ต้องรู้ by puiko นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจนะคะทางด้านภูมิคุ้มกันวิทยาเกี่ยวกับกรณีที่คนไข้เนี่ยสงสัยว่าจะมีการติดเชื้อ Clostridium difficile infection หรือเปล่าสำหรับ Clostridium difficile infection ก็คือกรณีที่คนไข้เนี่ยมีการติดเชื้อแล้วก็อาจจะมีอาการในเรื่องของ pseudomembranous colitis ที่อาจจะมีถ่ายเหลวนะคะ อาจจะเนื่องจากคนไข้เนี่ยนอนโรงพยาบาลนานๆ ได้รับยาปฏิชีวนะเป็นเวลานานนะคะ ทีนี้มันก็จะมีการตรวจที่คุณหมอเขาอาจจะส่งตรวจนะคะ อันดับแรกเนี่ยเขาอาจจะส่งตรวจตัว GDH บวก toxin เอ บี นะคะ เนื่องจากว่า toxin เอ บี เนี่ยก็จะทำให้คนไข้มีถ่ายเหลวได้นะคะ มาทำให้เกิดระบบลำไส้เนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับ GDH ล่ะ GDH คืออะไร GDH เนี่ยย่อมาจาก Glutamate Dehydrogenase เป็นเอนไซม์ที่ผลิตมาจาก Clostridium difficile นั้นเวลาที่คุณหมอสงสัยเนี่ยก็อาจจะตรวจหาทั้ง GDH แล้วก็ toxin เอ บี ถ้าเกิดเราเป็นบุคลากรทางการแพทย์เป็นพยาบาลที่ดูแลคนไข้เหล่านี้อยู่ ถ้าเกิดผลออกมาเนี่ย stool toxin เอ บี positive GDH positive คนไข้มีถ่ายเหลวแบบเนี้ยก็จะเป็นการดูแลแบบ Clostridium difficile infection นะคะ เป็น contact precaution ไปเลยนะคะ การแยกคนไข้ การแยกห้องถ้าเป็นไปได้ การล้างมือด้วยน้ำและสบู่กรณีหลังสัมผัสนะคะ อุจจาระหรือคนไข้ของคนไข้อย่างชัดเจน การสวมเสื้อกาวน์ด้วยถุงมือเรียกว่า contact precaution นะคะ แต่กรณีที่คนไข้อาจจะมีผลออกมาเป็น GDH negative แล้วก็ toxin เอ บี ก็ negative ด้วย อันนี้คุณหมอเขาอาจจะต้องไป investigate หาสาเหตุ หาสาเหตุอื่นต่อว่าคนไข้เนี่ยอาจจะมีการได้รับยาระบายหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของได้รับการเปลี่ยนแปลงของสูตรอาหารหรือเปล่าที่ทำให้คนไข้ถ่ายเหลว หรืออาจจะหาสาเหตุอื่นได้นะคะ แต่มันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งที่เราอาจจะดูแลคนไข้แล้วเราเห็นผลอ้าว GDH positive แล้ว toxin negative แบบนี้ล่ะ เราจะแปลผลว่าอย่างไรนะคะกรณีที่ GDH อย่างที่พี่ปุ้ยกล่าวไปแล้วว่า GDH เนี่ยเป็นเอนไซม์ที่มาจากตัว Clostridium difficile นะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เจอ GDH positive เนี่ยก็หมายความว่าไออุจจาระจากคนไข้รายนั้นนะคะก็คือมีเชื้อ Clostridium difficile อยู่ แต่ว่าไอการที่มี Clostridium difficile อยู่เนี้ยมันอาจจะเป็น Clostridium difficile ที่เป็น toxigenic ก็คือสามารถสร้างเอนไซม์ เอ บี ที่ทำให้ท้องเสียถ่ายเหลวได้ หรืออาจจะเป็น strain ที่เป็น non toxigenic นะคะ อยู่ก็ได้ก็คือไม่สามารถสร้างเอนไซม์ก็ได้ นั้นการที่ผลเนี่ยออกมาแบบก้ำกึ่งแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดคนไข้ยังมีถ่ายเหลวอยู่ ก็แนะนำให้ contact precaution ไปก่อน แล้วคุณหมอเขาอาจจะ investigate หรือหาต่อได้นะคะว่าคนไข้เนี่ยอาจจะมีการส่งตรวจในเรื่องของ NAT นะคะ หรือว่า nucleic acid นะคะ amplify test ก็คืออาจจะเป็นการตรวจ พี ซี อาร์ เพื่อหายีนของ toxin เพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นการดูต่อไปว่าคนไข้เนี่ยจะเป็นการติดเชื้อ Clostridium difficile หรือเปล่า ในระหว่างที่เรารอผลเนี่ยเราก็สามารถดูแลแบบ contact precaution ไปก่อน แล้วก็ค่อยยืนยันอสอบถามกับคุณหมอทีหลังว่า คนไข้คนนี้เป็น Clostridium difficile จริงหรือไม่นะคะ ก็วันนี้นะคะคลิปของ GDH ในการดูแลคนไข้ที่สงสัยว่ามีการติดเชื้อ Clostridium difficile นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะกับทุกคนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ